ทุกอย่างในประสบการณ์ในชีวิตเราเนี่ยเราเลือกเองแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังเลือกอยู่เรากำลังสร้าง create ทุกๆเหตุการณ์เนี่ยอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ตอนนี้จิตเราก็กำลังสร้างอยู่นะปอรู้ปะ สร้างตามความคิดที่เราคิดอะ ไม่ช้าก็เร็วเรื่องนั้นมันจะเกิดยิ่งเราคิดซ้ำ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 อะมันยิ่งดึงดูดให้สิ่งนั้นเกิดเพราะสมองเราอะมันมีไอ้นี่อยู่ reticular activating system ทุกอย่างในโลกมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่ได้สังเกตสังเกตไหมตอนนั้นที่ปอนจะซื้อรถอะ ปอนจะเห็นคนขับรถรุ่นที่ปอนอะอยากจะซื้ออะเยอะมากเต็มท้องตลาดเลยแต่ตอนแรกที่ยังไม่ซื้ออะไม่เห็นไม่เคยเห็นเลย
หลังจากซื้อแล้วอ่ะ มันก็เห็นแต่คน วันวันแต่งเออแล้วก็สีเดียวกันแต่งแบบเหมือนกันเออ
ใช้รถรุ่นเรา ใช่ เออ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันคือระบบของสมองเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้อันนี้ในการที่จะกำหนดชะตาชีวิตเราได้ก็คือเราก็โฟกัสแต่เรื่องที่เราอยากได้ดิอะไรที่เราไม่อยากได้นะไม่ต้องไปสนใจไม่พูดถึงทั้งสิ้น นี่คือหลักของการ คิดบวกหรือคิดลบวัดกันที่ตรงนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
คิดถึงสิ่งที่ต้องการเท่านั้น
อือหือ
แล้วเราต้องการต้องการเรื่องดีๆหรือเรื่องไม่ดีอะก็ต้องการใช่ป่ะเราก็ต้องการแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละเมื่อก่อนพี่ก็ไม่เก็ตจนกระทั่ง
เรื่องดีๆใช่
พี่เรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปฏิบัติธรรมด้วยไปวัดศึกษาธรรมะศึกษาจิตวิญญาณศึกษากฎแรงดึงดูดศึกษาวิทยาศาสตร์ด้วยศึกษาจนถ่องแท้ถึงได้กล้าพูดได้ว่าเรื่องเนี้ยมันคือเรื่องจริงมันคือสัจธรรม